จริงๆแล้วภูมิคุ้มกันหมู่มาจากไหนนะฮะหมอเขาแนะนำว่ามันสัตว์มันใช้ได้มันต้องปล่อยให้สัตว์มันตาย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 ไปนะประมาณนั้นเดี๋ยวมันเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมาเอง นะแต่คราวนี้สวีเดนตัดสินใจมาใช้กับมนุษย์เอามาใช้แล้วเป็นยังไงบ้างผลออกมาปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จคือไม่ต้องสวมหน้ากากไม่ต้อง social distancing ไม่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมคือหนักกว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาใช้หลักคิดเดียวกัน นะครับ เอาไปดำเนินการคือไม่ต้องสวมหน้ากากนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมก็พอสิ่งที่ตามมาในสหรัฐอเมริกามีคนตายเป็นแสนคนเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องของสวีเดน นะซึ่งเขาใช้วิธีภูมิคุ้มกันหมู่ฮะ ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดคือต่างคนต่างอยู่ตอนนี้ก็ปรากฏว่าประสบกับความล้มเหลวนะครับสาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวมาว่ากันไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างทั่วโลก นะครับศาลอุทธรณ์สหรัฐอเมริกาสั่งพิพากษา อดีตคดีอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงทำเนียบขาวโกหกนะฮะ มีเวลา10วันจัดการเตะถ่วง นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า ศาลอุทธรณ์กลางของสหรัฐอเมริกาออกคำสั่งให้พิพากษาคดีเอมแมต ซิลลิแวนนะครับ มีเวลา10วันในการจัดการคดีอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงทำเนียบขาวไมเคิลฟลินนะครับหลังทนายความยื่นเรื่องไม่พอใจผู้พิพากษาเตะถ่วงไม่ทำตาม คำขอของกระทรวงยุติธรรมนะครับสหรัฐอเมริกาที่ขอให้คดีนี้ตกไปนะก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา สรุปก็คือว่าในผู้พิพากษายังคงถูกครอบงำอยู่ไหนว่าเป็น democracy หรือประชาธิปไตยสำหรับสหรัฐอเมริกานะฮะ ในขณะที่ FBI นะครับชี้บุกกราดยิงฐานทัพเรือในสหรัฐอเมริกาในเท็กซัสเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายคนร้าย2คนยังคงหลบหนี สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเกิดเหตุกราดยิงเมื่อ 6:15 น.ที่สำนักงานกองทัพอากาศนะครับ สหรัฐ เคอร์ปัสคอสตีนะครับรัฐเท็กซัส คนร้ายอดัมอันซาลีนะครับวัย 20 ปีนะครับ เชื้อสายตะวันออกกลางนะครับก่อเหตุใช้ปืนยิงเจ้าที่รักษาความปลอดภัยที่หน้าอกก่อนจะขับรถหลบหนีไปจนชนเครื่องกีดขวางบริเวณด้านหน้านะครับและก็เริ่มการกราดยิงก่อนถูกวิสามัญ FBI ชี้คดีนี้เกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย และกำลังตามหาคนร้ายอีก2คนที่กำลังหลบหนีอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็โดนหลายเรื่องนะ เขื่อนก็แตกภัยธรรมชาติก็มาโควิดก็ระบาดเจอก่อการร้ายอีก ในขณะที่หักหน้าทรัมป์ผลการศึกษาพบ นะใช้ยา มาลาเรียป้องกันโควิดตามคำยุผู้นำสหรัฐเพิ่มความเสี่ยงถึงตาย นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าพบไฮดรอกซิคลอโรควินนะครับยารักษามาลาเรีย ซึ่งอ้างโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาว่าสามารถป้องกันโควิด -19 ได้แถมบอกว่าใช้เป็นประจำและแนะนำให้คนอื่นทำ ส่วน เพิ่มความเสี่ยงในชีวิตนะ ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจากการศึกษา หนึ่ง ที่ ได้มีการศึกษาแล้วก็มีการตีพิมพ์ลงในวารสารแพทย์นะบอกว่าเป็นยาอันตรายไม่ใช่ว่าจะไปทานได้ง่ายก็หักเลยนะ เหตุเครื่องบินตก ที่ ปากีสถานปรากฏว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่2คนแบบปาฏิหาริย์นะเครื่องบินเป็นเครื่องบินบรรทุก99ชีวิตตกย่านชุมชนในปากีสถานคาดขัดข้องทางเทคนิค สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ามีผู้โดยสารอย่างน้อย2คนฮะรอดชีวิตแปลกนะฮะแต่เกรงว่าจำนวนมากจะไม่รอดเหตุเครื่องบิน Airbus ลำหนึ่งนะครับ ซึ่งบรรทุกคน99คนเนี่ยตกลงสู่พื้นที่ชุมชนในเมืองการาจี ทางปากีสถานในใกล้ถึงสนามบิน เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะเกิด เครื่องบินขัดข้องทางเทคนิค ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับผมเคยเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้นเห็นไหมที่ ปากีสถานเครื่องบินตก <laughs> นะครับ ในขณะที่โควิด -19 ยังไม่คลี่คลายฮะผู้เชี่ยวชาญเตือน UK อย่าเร่งเปิดเรียนในวันที่ 1 มิถุนายน นะครับ สำนักข่าว CNN นะฮะรายงานว่าตามหลักฐาน ปัจจัยดูแล้วนะสหราชอาณาจักร ดูยังไม่น่าปลอดภัยเพียงพอที่จะกลับมาเปิดการเรียนการสอนในวันที่ 1 มิถุนายนตามแผนที่วางกรอบไว้โดยรัฐบาล กลุ่มนักศึกษาวิทยาศาสตร์ส่งเสียงเตือนนะฮะเมื่อช่วงกลางสัปดาห์นะสหราชอาณาจักร มีการแถลงว่าสถาบันการศึกษาบางส่วนกลับมาเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับหากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 เบาบางลงนะจนเข้าเงื่อนไขที่มีการกำหนดนะซึ่งก็มีการเตือนอยู่นะฮะใน ฝรั่งเศสติด 70 ใน รัสเซียขออภัยฮะในเกาหลีใต้ติดอยู่2สำหรับนักเรียนและก็เด็กนะครับปรากฏว่าทั้ง2ประเทศมีการสั่งปิดโรงเรียนอย่างกระทันหันอีกครั้งหนึ่งในทันที ในขณะที่คนมาริส บาร์เซโลนานะครับเฮทางการสเปนผ่อนปรนล็อกดาวน์หลังตัวเลขโควิด -19 ชะลอตัว สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสเปนมีมาตรการผ่อนปรนล็อกดาวน์ในกรุงมาดริดและบาร์เซโลนานะครับเมืองใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของประเทศนะครับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปโดยอนุญาตให้มีการดินเนอร์กลางแจ้งรวมทั้งรวมตัวกันได้สูงสุดไม่เกิน 10 คนในขณะที่อัตราการติดเชื้อ ทั้ง2เมืองชะลอลงอย่างน่าพอใจจากการเปิดเผยของรัฐบาล นะครับแล้วก็เป็นที่ โจทย์ขานจัดจวกกันยับเลยนะฮะเซเลบสาวชาวอีเหนาโพสต์ IG ประกาศประมูลขายพรหมจรรย์นะครับระดมทุนสู้โควิดมามีอย่างนี้ด้วย South China Morning Post นะฮะรายงานว่าเซเลบสาว นะครับชาว อินโดนีเซียรายหนึ่งสร้างความตื่นตะลึง เพราะว่าเปิดประมูลขายความเป็นสาว บน Instagram ด้วยเงินมูลค่า 2,000 รูเปียหรือ 4.3 ล้านบาท เพื่อระดมทุนสนับสนุนเหล่าสาธารณสุขฮะซึ่งกำลังต่อสู้กับโควิด -19 อย่างไรก็ตามหลังมีการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเธอก็ออกมาแก้ต่างว่าเป็นมุก แดกดันนะเท่านั้นเอง นะเธอชื่อว่าซาคา คลินนะครับวัย 24 ปีนะครับโพสต์วิดีโอสั้นๆบน Instagram แจ้งข่าวเกี่ยวกับแผนประมูลความบริสุทธิ์ของเธอนะครับที่ผ่านมาก็กลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์และก็โด่งดังบนโลกออนไลน์ในช่วงข้ามคืน นะครับ ในคลิปของเขาบอกฉันคือ ซาร่านะครับฉันตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเพื่อประมูลพรหมจรรย์ตั้งแต่ 2,000 ล้านรูเปียนะครับเงินทั้งหมดจะนำไปบริจาคแก่นักรบที่กำลังต่อสู้กับโควิด -19 ทุกคนและใครก็ตามที่ต้องการเงินจริงๆขอบคุณฉันหวังว่าคุณจะ มองในแง่บวกจากเรื่องนี้นะฮะก็ปรากฏว่าเป็นประเด็นที่ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและก็มีการ มาแก้ต่างครับว่าเป็นมุกเสียดสีเท่านั้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ขึ้นบัญชีดำบริษัทองค์กรนะของจีนจำนวน 33 แห่งอ้างกดขี่ชาวมุสลิมอุยกูร์นะกดดันทุกอย่างเลยนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นบัญชีดำบริษัทและก็สถาบันของจีน 33 แห่งในข้อกล่าวหาเช่น ช่วยปักกิ่งสอดแนมชาวอุยกูร์นะครับเกี่ยวข้องกับ อาวุธทำลายล้างสูงและมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกองทัพจีนเป็นต้นนะครับ กระทรวงพาณิชย์ มาตรการของกระทรวงพาณิชย์ซึ่งถือเป็นความพยายามสูงสุดของสหรัฐอเมริกานะครับที่เล่นงานบริษัทซึ่งเป็น มีผลผลิตทางการค้าที่อาจสนับสนุนกิจการของจีนนะครับรวมถึงลงโทษจีนกดขี่ชาวมุสลิมชนกลุ่มน้อย ซึ่งประกาศมีขึ้นหลังจากที่ผู้นำคอมมิวนิสต์จีนออกมาเปิดแผนบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงคุมม็อบในฮ่องกง นะครับก็ตอบโต้จีน นะครับคนละหมัดอุยกูก็เป็นอะไรอุยกูก็เป็นชาวมุสลิมฮะซึ่งก็ประกาศที่จะให้มีการแบ่งแยก คนทางตะวันตกก็ใช้วิธีการสนับสนุนกลุ่มอุยกู นะครับเพื่อให้แบ่งแยกจีนแล้วก็เล่นงานนะฮะใครที่ไป ต่อต้านจีนบริษัทจีนที่ไปต่อต้านอุยกูไม่ให้เป็นต้องให้เป็นประเทศเดียวนะฮะหลักนี้เขาเรียกว่าแบ่งแยกและปกครองซึ่งใช้ในฮ่องกง ใช้ในซินเจียงอุยกูร์อยู่ในซินเจียงนะครับก็ไต้หวันก็เหมือนกันเขาก็ยังพยายามแบ่งแยกจีนเป็นสำคัญเลย นะครับเพื่อใช้ในการหาเสียงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในขณะที่จีนไม่พบผู้ติดเชื้อใหม่เป็นวันแรกตั้งแต่โควิด -19 ระบาดบราซิลพุ่งแซงรัสเซียขึ้นเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ลดลงเป็นศูนย์ครั้งแรกตั้งแต่ติดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะครับที่อู่ฮั่นขณะที่บราซิลมียอดสะสมกว่า 330,000 รายพุ่งแซงรัสเซียขึ้นสู่อันดับ 2 รองลงจากสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมราคาน้ำมันตอนนี้ลงนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดในกรอบแคบๆผวาทรัมป์ขู่ตอบโต้จีนนะฮะจ่อออกกฎหมายความมั่นคงคุมม็อบนะครับ สำนักข่าว Market Watch กับ Reuters นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันขยับลงนะครับสร้างความกังวลเกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนและผลกระทบ กระทั่งรอบใหม่ระหว่างวอชิงตันกับจีนนะปัจจัยนี้ดันทองคำพุ่งแรงและฉุดวอลล์สตรีทปิดผสมผสานราคาน้ำมันต่ำลงนะครับ นะฮะตอนนี้สหรัฐบุกจีนเป็นหลักเล่นงานจีนเป็นหลักนะกล่าวหาจีนเป็นสำคัญเลยในช่วงระหว่างนี้ ในขณะที่ จีนก็กุมขมับอีกแล้วฮะไม่ใช่เฉพาะสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่เล่นงานปรากฏว่ารายงานเผยนายกรัฐมนตรีอังกฤษสั่งลดบทบาทหัวเว่ยวางเครือข่าย 5G นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของอังกฤษนะครับมีแผนที่จะลดการใช้อุปกรณ์สื่อสารของหัวเว่ยเทคโนโลยีในการวางแผนเครือข่าย 5G หลังจากเกิดโควิด -19 สื่อท้องถิ่นรายงานแบบนั้นนะครับสื่อที่ว่าคือหนังสือพิมพ์นี้ เดลีเทเลกราฟนะครับ ของอังกฤษรายงานว่า จอห์นสันได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนเพื่อลดบทบาทของหัวเว่ยในโครงสร้างพื้นฐานของอังกฤษ ให้เหลือศูนย์ภายในปี 2023 คืออีกประมาณ 2-3 ปีข้างหน้า สื่อก็รายงานว่าบริสจอนสันพยายามจะให้สหราชอาณาจักรพึ่งพาจีนให้น้อยลงเพื่อเปิดทางการเจรจาข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐอเมริการองรับการถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปหรือ EU นะครับในขณะที่ องค์กร EU ชี้นักรบของ ISIS นะครับต่างชาติควรถูกดำเนินคดีฐานก่อการร้ายก่อการสงครามนะฮะ สำนักข่าว AP รายงานว่า องค์กรนะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปหรือ EU แถลงเรียกร้องวันนี้ให้มีการเอาผิดก่ออาชญากรรมสงครามนะครับกับพวกต่างชาติที่เดินทางไปจับอาวุธสู้รบร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายมุสลิมนะฮะหรือรัฐอิสลามหรือไอซิสหลังจากที่บุคคลเหล่านี้เดินทางกลับยังบ้านเกิดนะก็เรียกว่าจะให้มีการเอาผิดดำเนินคดีหลังจากไอซิสแพ้ว่าง่าย ที่เป็นประเด็นฮือฮาแล้วก็พิลึกมากแล้วก็ล้มเหลวด้วยนะครับ ปรากฏว่าภูมิคุ้มกันหมู่สู้โควิด -19 ของสวีเดน นะครับห่างไกลความสำเร็จพบเมืองหลวงมีแอนติบอดีเหลือแค่ 7.3% นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผลการค้นหา นะครับ ภูมิคุ้มกันไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ในหมู่ประชากรในกรุงสต็อกโฮล์มจนถึงปลายเมษายนพบว่า 7.3% พัฒนาแอนติบอดี ที่จำเป็นสำหรับกลุ่มผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับผมก็คือความกังวลการตัดสินใจไม่ล็อกดาวน์สกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 อาจก่อเกิดภูมิคุ้มกันหมู่แค่เล็กน้อยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับจริงๆแล้วภูมิคุ้มกันหมู่มาจากไหนนะฮะหมอเขาแนะนำว่ามันสัตว์มันใช้ได้มันต้องปล่อยให้สัตว์มันตาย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 ไปนะประมาณนั้นเดี๋ยวมันเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมาเอง นะแต่คราวนี้สวีเดนตัดสินใจมาใช้กับมนุษย์เอามาใช้แล้วเป็นยังไงบ้างผลออกมาปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จคือไม่ต้องสวมหน้ากากไม่ต้อง social distancing ไม่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมคือหนักกว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาใช้หลักคิดเดียวกัน นะครับ เอาไปดำเนินการคือไม่ต้องสวมหน้ากากนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมก็พอสิ่งที่ตามมาในสหรัฐอเมริกามีคนตายเป็นแสนคนเลยมีคนตั้งคำถามกับผมอยู่เสมอว่าทำไมในสหรัฐอเมริกาตายเยอะในฝั่งสหภาพยุโรปกลุ่มนาโต้ที่ต่อต้านจีนทำไมมีคนตายเยอะกันจังคนป่วยเยอะกันจังตอนนี้ก็5ล้านกว่าเข้าไปแล้วนะครับ ขึ้นมาปึ๊ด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 วันละแสนสองแสนวันละแสนสองแสนขึ้นมาทุกวันนะแล้วก็ในอินเดียปากีสถานเนี่ยนะครับก็กลับ พุ่ง สูงขึ้นนะฮะ มันก็น่าเหลือเชื่อนะมันพุ่งสูงขึ้นหลังจากวันที่ 25 นะครับเมษายนพุทธศักราช 2563 ซึ่งผมเรียนได้ว่าการพุ่งสูงขึ้นแบบนี้จะส่งผลทำให้หลังจากวันที่ 25 เนี่ยโอกาสที่จะเกิดปฏิกิริยาพุ่งสูงขึ้นเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นประมาณ 9 ถึง 10 เท่า ตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วขึ้นมา 4 เท่ากว่าแล้วจากเดิม 1.5 ล้านขึ้นมาตอนนี้เป็น 4.5 ขอไป 5.4 ล้าน ขึ้นปุ๊บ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 ไปไวเลยนะครับสถานการณ์โดยรวมโควิด -19 เป็นยังไงบ้างผมเคยเรียนหุ้นส่วนและท่านผู้ชมไว้นะครับว่าจะอยู่กันอีกยาว นะครับในทั่วโลกก็จะเกิดอีกยาวจนกว่าจะมีวัคซีนถึงแม้มีวัคซีนเนี่ยวัคซีนจะมาต้องใช้เวลาในเชิงสถิติแล้วมันจะเริ่มทุกอย่างจะดีขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหลังวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 หลังจากอะไรการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเสร็จนั่นแหละนะสหรัฐวางหลักไว้กรกฎาคมถึงสิงหาคมผู้ชมจับตากรกฎาคมถึงสิงหาคมว่าเขาจะทำให้มันดาวแล้วหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามจีนวางเกมไว้ในช่วงเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมตอนนี้จีนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้และตัวเลขผู้ติดเชื้อกลายเป็นศูนย์ในที่สุดถ้าเข้าใจเรื่องของการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ